สวัสดีค่ะ วันนี้จะสาธิตวิธีการถักหัวใจนะคะ ง่ายๆ หัวใจดวงนี้นะคะ จะถักด้วยไหม วีนัสวินิตนะคะ เส้นใหญ่ แต่วันนี้จะสาธิตด้วยการถักไหมวูลนะคะ ซึ่งเส้นจะขนาดเท่าๆกับไหมวีนิตนะคะ แต่ความนุ่มจะต่างกันมากนะคะ จะถักง่ายกว่ากันเยอะเลยนะคะ ไหมเส้น เส้นใหญ่ของวีนัสนี่จะค่อนข้างแข็งนะคะ ถักลำบากนิดนึง เริ่มด้วยการจับไหมนะคะ ด้านปลายจะอยู่ทางด้านขวานะคะ พันที่นิ้วก้อย แล้วก็พาดนะคะ ที่นิ้วชี้ ทีนี้เรามาเริ่มทำก้นหอยนะคะ พัน หนึ่ง สอง แล้วก็จับไหมออกมานะคะ พาด แล้วก็สอดเข็มเข้าไปด้านใต้ แล้วก็กวักเห็นไหมคะ อันแรกนี่เราไม่นับนะคะ นับอันถัดไปเป็นหนึ่งนะคะ หนึ่ง x สอง สาม สี่ ห้า หก ครบแล้วนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก x นะคะ ก็คือก้นหอยหกหลัก วิธีการทำก้นหอยดึงนะคะ วิธีการดึงไหม ง่ายๆก็คือสังเกตดูว่าเส้น เราดึงเส้นที่มีปลายเนี่ยนะคะ ดึงเส้นไหนขยับ แล้วก็ดึงนะคะ ดึงให้มันรูดปิดก้นหอย เห็นไหมคะ วิธีการง่ายนิดเดียว ต่อไปก็ดึงเส้นที่เหลือ วิธีการทำก้นหอยแบบนี้นะคะ ก็จะมีข้อดีก็คือ ตรงกลางนะคะ จะไม่เป็นรู จะไม่เป็นช่องใหญ่มากนะคะ จะปิดสนิทเลยนะคะ ถักแถวถัดไปนะคะ โค้ด V หรือ หก วี นะคะ ก็หมายถึงเราจะถัก V ให้ครบทุกหลักก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ให้ครบ หก V นะคะ วิธีการถัก V สอง เอ็กซ์ ใน หนึ่ง หลักก็จะเป็น หนึ่ง V นะคะ เห็นไหมคะ หนึ่ง สอง ก็จะเป็น หนึ่ง V ต่อไปหลักถัดไปก็คือ สอง เอ็กซ์ ใน หนึ่ง หลักก็จะเป็น หนึ่ง V ก็จะได้ทั้งหมด สอง V นะคะ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ เท่ากับ หนึ่ง V หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ เท่ากับ หนึ่ง V หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ เท่ากับ หนึ่ง V หนึ่ง เอ็กซ์ เอ็กซ์ V นั่นก็คือ x x หลักแรกนะคะ ถัดไปก็คือ V ทำอย่างนี้ให้ครบนะคะ ให้ครบทุกหลัก หนึ่ง x V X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  V โค้ดนี้นะคะจะรวมทั้งหมดจะได้ทั้งหมด สิบแปด หลัก เราลองนับจุดเริ่มต้นนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด เป็นอันว่าครบถูกต้องนะคะ ต่อไปโค้ดถัดไปก็คือ สิบแปด เอ็กซ์ หรือถ้าเราเขียนสั้นๆก็คือแค่ x นะคะ ก็หมายถึงว่าเราถัก x ให้ครบทุกหลักก็จะได้ทั้งหมด สิบแปด เอ็กซ์ นะคะ ถัก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด เป็นอันว่าครบแล้วนะคะ เราก็จะได้หัวใจส่วนที่หนึ่ง หลักสุดท้ายนะคะ เราจะปิดงานด้วย สี่ นะคะ ปกติเราไม่ปิดก็ได้นะคะ แต่เพื่อความเรียบของงานนะคะ เราก็จะปิดนิดหนึ่ง ส่วนที่หนึ่งนี่เราจะเหลือไหมไม่ต้องเยอะนะคะ ปลายไหมไม่ต้องเยอะแล้วตัด ดึงนะคะ ซ่อนไหมไว้ด้านในนะคะ เราจะเย็บติดก็ได้นะคะ เดี๋ยวค่อยมา เดี๋ยวค่อยมาซ่อม ถ้าเราจะเย็บติดเราก็เย็บติดได้เลยนะคะ ซ่อนไปตรงตรงกลาง เพื่อความหนาแน่นนะคะผูกนิดนึงก็ดีนะคะ จะได้แน่นๆ ไม่หลุดอ่ะ เราได้หัวใจส่วนที่หนึ่งแล้วนะคะ เอาเสร็จหัวใจส่วนที่หนึ่งนะคะ